ช่องหวยเด็ดหวยดัง เป็นเพียงสื่อกลาง และแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ซื้อแต่พอน้อย เล่นแต่พอเพียง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เท่านั้นที่ตัดสินใจ กดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ขอให้ได้เงินแสน กดติดตาม กด Subscribe พร้อมกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือน ขอให้ได้รับเงินล้านนะครับ ครับก็มาดูของท่านแรกกันเลยนะครับ ก็เป็นของแอดอัศวินนะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับงวดนี้นะครับ1 เมษายนนะครับ เด่น 9 รอง 4 3 ตัวนะครับที่ให้มาก็มี 9 4 3 9 4 2 9 4 8 4 3 8 นะครับ 2 ตัวนะครับที่ให้มาก็มี 4 2 4 5 4 8 9 2 9 3 8 9 นะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับ ก็เป็นของแอดพินโยนะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับงวดประจำวันที่ 1 เมษายนนะครับ เลขที่ให้มาก็มี 3 1 3 2 3 3 4 1 4 2 4 3 5 1 5 2 5 3 นะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับ ก็เป็นของนักสู้นักวิ่งนะครับ นักสู้นักวิ่งก็งวดที่ผ่านมานะครับ 16 มีนานะครับ ให้เข้ามานะครับ บนนะครับ 4 6 นะครับ ให้บนก็ออกบนตรงๆเลยนะครับ 4 6 นะครับ ครับแล้วงวดประจำวันที่ 1 นะครับ ก็ให้เข้าคู่โต๊ะมานะครับ 39 นะครับ ที่จำได้นะครับ 39 ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับ งวดประจำวันที่ 1 เมษายนนะครับ ก็ให้เลขวิ่งมานะครับ วิ่งบนนะครับ 4 นะครับ 4 ก็ยังให้ 4 นะครับ ครับ 2 ตัวนะครับที่ให้มานะครับก็มี 0 4 5 4 8 4 นะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับ ก็นำเสนอท่านได้รับชมกันไปแล้วนะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับ ก็เป็นของเลขเจาะใจลุงหวังนะครับ ครับงวดที่ผ่านมาก็ให้ไม่เข้านะครับ 2 ตัวให้ไม่เข้านะครับ ให้เข้าแต่เลขเด่นนะครับ เด่น 7 ครับให้ 7 2 7 3 7 4 7 6 นะครับ ไม่มี 7 7 นะครับ ครับก็มาดูงวดนี้กันนะครับ ครับงวดประจำวันที่ 1 เมษายนนะครับ ก็เลขเด่นนะครับ เด่น 8 กับ 6 เด่นสุดนะครับก็ 8 2 ตัวนะครับที่ให้มาก็มี 8 1 8 4 8 5 8 7 61 64 65 68 นะครับครับลุงหวังก็ส่วนใหญ่ก็จะให้ถูกแต่เลขเด่นด้วยนะครับแล้วก็ให้เข้ามาก็ บ่อยอยู่เหมือนกันนะครับครับก็งวดเว้นงวดนะครับครับ ก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ ยุคทับทิมทองนะครับแรงรวยนะครับ ครับก็งวดประจำวันที่1เมษายนนะครับก็ให้เลขมาแล้วนะครับ ครับเลขเด่นนะครับก็มี1มี2มี6มี3มี8นะครับ ครับเด่นสุดก็8นะครับกับ81นะครับเลขที่ให้มาก็มี81นะครับเด่นสุด3ตัวที่ให้มานะครับก็มี6 8 1 8 3 2 6 2 1 8 3 6 3 6 2 1 3 8ครับแล้วก็2ตัวนะครับที่ให้มานะครับ ก็มี6 8 2 1 3 2 3 6 6 2 3 8 8 2นะครับ ครับของงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับไม่เข้านะครับ ครับก็งวดก่อนหน้านั้นก็ให้เข้ามาอยู่นะครับ38นะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของท่านนี้เลยนะครับฉบับนี้นะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับงวดที่ผ่านมานะครับ77นะครับ77ครับแล้วก็ งวดประจำวันที่16นะครับ16กุมภานะครับ ก็ให้มานะครับ4 3 0นะครับ3ตัวโตเลยนะครับให้เขาโตนะครับแล้วก็3 0นะครับ ครับก็ให้ตัวกลับบนนะครับงวดประจำวันที่1มีนาก็หลุดนะครับไม่เข้านะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันเลยดีกว่านะครับงวดประจำวันที่1เมษายนนะครับก็ให้เลขมานะครับ เลขเด่นนะครับเด่น9รอง1ครับ2ตัวที่ให้มาก็มี1 9 2 9 4 9 6 9 1 2 1 4 1 6 2 4 2 6 9 2 4 6 4 8นะครับ ครับแล้วก็ให้เลข3ตัวมานะครับ3ตัวที่ให้มาก็มี2 1 9 2 2 9 2 4 9 2 6 9 4 1 2 4 1 6 4 4 9 4 6 9นะครับ ครับแล้วก็แจ้งว่าเลขระวังเบิ้ลนะครับก็มี99กับ11นะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็นำเสนอให้ท่านได้รับชมกันไปแล้วนะครับครับก็ให้ถูกมางวดเว้นงวดนะครับ ครับแล้วก็เข้ามา3ตัวโต๊ดเลยนะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ ท่านนี้นะครับเลขหวยล็อกนะครับเลขหวยล็อกนะครับ ครับงวดที่ผ่านมานะครับก็ให้เข้ามานะครับ77นะครับก็ให้ล่างนะครับ77ก็ออกล่างนะครับ77ค แล้วงวดประจำวันที่1มีนาคมนะครับก็ให้เลขมานะครับข้างบนนะครับ8 3นะครับและให้เลขเด่น9มาด้วยครับก็ออก9 3 8นะครับ ครับแล้วก็งวด แล้วก็ให้ข้างล่างมาด้วยนะครับข้างล่างก็98นะครับก็ออกข้างล่างตรงๆเลยนะครับ98นะครับ ครับแล้วงวดประจำวันที่16กุมภานะครับก็ให้มานะครับ94นะครับ94แต่อันนี้ก็ให้บนนะครับแล้วก็มาออกข้างล่างนะครับ94ตรงๆเลยนะครับครับก็เข้ามา3งวดติดนะครับครับก็มาดูของงวดประจำวันที่1เมษายนนะครับก็ให้เลขมานะครับเด่น5ครับกับ6เด่นสุดก็6นะครับ ครับและ2ตัวที่ให้มาก็มี6 2 6 3 6 4 5 2 5 3 5 4 3ตัวนะครับที่ให้มาก็มี053แล้วก็มี66ด้วยนะครับ2ตัวนะครับแล้วก็มี063นะครับ ครับก็มาดูเลขล่างนะครับเลขล่างก็ให้เลขเด่นมานะครับเด่น5กับ8เด่นสุดนะครับก็5นะครับ ครับเลขท้าย2ตัวนะครับที่ให้มาก็มี51 52 56 81 82 86นะครับ ครับก็มีเบิ้ลด้วยนะครับ55นะครับครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็ตามให้อยู่นะครับ ครับก็ เลขนะครับหวยล็อกนี่นะครับครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ ทรัพย์เศรษฐีนะครับทรัพย์เศรษฐีก็งวดข้างบนนะครับวันที่16นะครับ16กุมภานะครับก็ให้เข้ามานะครับ03นะครับก็ออก ข้างบนตรงๆเลยนะครับ403นะครับ1นะครับ1มีนาคมนะครับก็หลุดนะครับไม่เข้านะครับ ครับแล้วงวดประจำวันที่16นะครับ16มีนาคมนะครับงวดที่ผ่านมานะครับก็ให้เข้ามานะครับ4 6นะครับก็ออกข้างบนตรงๆเช่นกันนะครับ4 6นะครับ4 4 6ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่1เมษายนนะครับก็ให้เลขมันครับ2ตัวก็มี96 94 92 91 64 62 61 42 41 21นะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็นำเสนอท่านได้รับชมกันไปแล้วนะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ พิกัดบนแสนล้านนะครับครับของแอดไก่ชนคนบวกเลขนะครับ ครับก็งวดที่ผ่านมานะครับก็ให้เข้ามานะครับ64นะครับ64ให้ข้างบนนะครับ64ก็ออกข้างบนนะครับ4 4 6นะครับ อันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับนำเสนอท่านได้รับชมกันไปแล้วนะครับ ก็มาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่1เมษายนนะครับก็เลขที่ให้มานะครับก็มี3 7 7 3 3 9 6 4 1 3 5 1 1 1 4 2 ตัวนะครับก็มี 3 7 3 9 1 4 1 5 1 1 7 7 นะครับ แจ้งว่าวิ่งบนนะครับวิ่ง 3 กับ 4 นะครับ ครับก็มาต่อกันที่ไก่ชนบวกกลบวกเลขนะครับอันนี้พิกัดล่างนะครับพันล้านนะครับ ครับงวดประจำวันที่ 1 เมษายนนะครับก็ให้มานะครับ ก็มี 2 7 2 8 8 7 7 6 แจ้งว่าวิ่งล่างนะครับวิ่ง 2 กับ 7 นะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของเลขมาแรงนะครับเลขมาแรงอันนี้ก็เลขจากใบหลังเรียงเบอร์นะครับ ครับก็ให้เข้ามาหลายงวดติดเลยครับให้เข้าเลขเด่นนะครับก็มาดู2งวดล่าสุดนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับก็ให้4มานะครับ2กับ4ก็เข้า4บนนะครับ ครับแล้วก็งวดประจำวันที่1มีนานะครับก็ให้มานะครับ2กับ3นะครับก็เข้า3บนนะครับ ครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเข้าบนนะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับ งวดประจำที่1เมษายนนะครับก็ให้เลขมานะครับ3นะครับ3แล้วก็2นะครับเด่น3กับเด่น2นะครับครับก็ น่าจะ เด่นบนนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะออกบนนะครับ ครับก็นี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็นำเสนอท่านได้รับชมกันไปแล้วครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของหนุ่มบรบือนะครับ ครับหนุ่มบรบือก็ให้เลขมานะครับ4 2 4 3 5 2 5 3 7 2 7 3นะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของลงเร็วลืมเร็วนะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับ2ตัวนะครับเลขที่ให้มาก็มี3 5 3 7 3 1 6 5 6 7 6 1นะครับ ครับก็มาต่อกันที่ของแอดทอนเลยนะครับแอดทอนก็ให้เลข10มานะครับ10บนนะครับครับก็ให้เข้ามาที่นำเสนอท่านได้รับชมนะครับก็ 2-3 งวดแล้วนะครับ ครับแต่ที่ เขาโชว์มานะครับก็เข้ามาหลายงวดติดเลยนะครับ ครับแต่นี่ก็นำเสนอได้ ประมาณ3งวดนะครับครับก็ให้จริงถูกจริงนะครับครับแต่งวดนี้นะครับงวดนี้ก็ให้มาแล้วนะครับ1นะครับ1เลข10บนนะครับ ครับก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็นำเสนอท่านได้รับชมกันไปแล้วนะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ แอด หนูผีนะครับหนูผีพเนจรนะครับชีวิตยังมีหวังนะครับ ครับก็งวดที่ผ่านมานะครับก็ไม่เข้านะครับก็ให้บนมานะครับคู่โต๊ะ4กับ6นะครับ ครับเข้าแต่คู่โต๊ะข้างหน้านะครับ4กับ6ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่1เมษายนนะครับก็ให้เลขมานะครับบนนะครับ เด่น8 3ตัวบนนะครับที่ให้มาก็มี8 6 8 8 7 8 2ตัวนะครับ ก็มี 6 8 7 8 ครับแล้วก็ให้เลขล่างมานะครับล่างก็เด่น 6 2 ตัวล่างนะครับ3 6นะครับ3 6อันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็นำเสนอท่านได้รับชมกันไปแล้วนะครับ ครับก็มาต่อกันที่เลขแม่นมากนะครับของแม่จำเนียนนะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับ1 เมษายนนะครับเด่น 4 2 ตัวที่ให้มาก็มี 40 41 42 46 47 48นะครับ ครับก็ขอเน้นย้ำนะครับว่าช่องหวยเด็ดหวยดังทองกระจ่างนะครับเป็นเพียงแค่สื่อกลางนะครับการนำเสนอเลขเด็ดเลขดังของทุกอาจารย์ทุกสำนักเลยนะครับและที่นำเสนอมาทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ทางช่องก็ไม่สนับสนุนนะครับการพนันนะครับทุกรูปแบบเลยนะครับครับที่เกี่ยวข้องกับการพนันสิ่งผิดกฎหมายนะครับก็ไม่สนับสนุนครับแล้วก็ ไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ
ครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถ้าใช่กดแชร์ถ้ารักกันแน่ๆนะครับกดติดตามแล้วอย่าลืมนะครับกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในการรับชมข้อมูลข่าวสารที่เราจะนำเสนอข้อมูลเลขเด็ดเลขดังต่างๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับมาให้ท่านชมได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ครับก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับแนวทางนะครับทุกอาจารย์นะครับทุกสำนักนะครับ ต่างๆนะครับที่ได้ให้ข้อมูลนะครับในการนำเสนอ นะครับครับ ก็ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญก้าวหน้านะครับยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ที่มอบแนวทางดีๆนะครับให้ทางช่องหวยเด็ดหวยดังทองกระจ่างนะครับ ครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับทุกท่านเลยนะครับที่รับชมนะครับก็ขอให้ท่านมีโชคมีลาภนะครับในงวดนี้และงวดหน้า และงวดต่อๆไปเลยนะครับ ครับแล้วก็ขอให้ท่านมีความสุข ความเจริญนะครับก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าท่านมีข้อสงสัยอะไรนะครับหรือต้องการรับข้อมูลของอาจารย์ท่านใดนะครับก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ครับ ก็ จะได้นำเสนอข้อมูลใหม่ๆมาให้ท่านได้รับชมนะครับหรือคำติชมครับ ครับก็ อย่าลืมนะครับก็หมั่นทำบุญตักบาตรนะครับทำทานสวดมนต์ไหว้พระนะครับครับเวลาดวงเปิดนะครับก็จะได้รับโชคนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์นะครับ ครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกอาจารย์แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ